สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับไมเนอร์นะคะวันนี้ <laughs> อ๋อมี codename อีกชื่อหนึงค่ะ ชื่อมินค่ะ อ๋อจริงๆเนี่ยไมเนอร์เนี่ยค่ะ คืออยากลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ แล้วก็ไม่เคยทำ ก็เลยได้ลองออดิชั่นเกี่ยวกับร้องเพลงไปกับทาง Zygote แต่ก็ไม่คิดว่าจะผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
อืม
จริงๆ แล้วก็อยากลองเปิดประสบการณ์บวกกับอยากลองทำงานกับคุณฮิมุระด้วย แล้วก็อยากลองที่จะเป็นกระบอกเสียงให้หลายๆคนที่แบบอยากร้องเพลงหรือว่าทำอะไรไม่เป็นเกี่ยวกับเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ
ใช่แบืบนั้นเลย
ม
เฮ้ยดีใจมากนะจริงๆไมเนอร์ไม่คิดว่าไมเนอร์จะผ่านด้วยซ้ำตอนแรกคิดว่าอุ๊ยอาจจะตกตั้งแต่รอบแรกเลยด้วยซ้ำก็ขอบคุณที่ได้พิจารณาเอาไมเนอร์เข้ามานะเพราะว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ไมเนอร์เนี่ยได้ลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าอาจจะไม่ลงตัวบ้างหรืออาจจะผิดพลาดไปบ้างก็ขอให้บอกกันแล้วก็มีอะไรก็สามารถแบบทักมาบอกมาคุยหรือว่าอยากปรึกษาอะไรมาบอกกันได้นะคะไม่ว่าไม่ใช่แค่คุณฮิมุระนะทุกคนเลยสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ มีอะไรก็มาคุยกันได้ เข้ามาฟังเพลงฝากกดติดตาม Zygote Official แล้วก็นักร้องทุกคน แล้วก็ฝากนะคะ ฝากแบบอย่างยิ่งเลย ฝากกดติดตามไมเนอร์ด้วยนะ เพราะไมเนอร์เพิ่งแบบมือใหม่มาก แบบยังทำอะไรไม่เป็น เพราะฉะนั้นรบกวนด้วยนะคะ
มีไหมครับ
ศิลปินที่ชอบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หลักๆก็จะเป็นของแนว K-pop ก็จะเป็นเอ่อแทยอนเลยค่ะ พี่แทยอน
อื ม
ใช่ค่ะ เป็นต้นแบบของไมเนอร์เลย เพลงโปรดเหรอคะ ก็จะเป็น Magic Shop ของ บี ที เอส แล้วก็ของ ก็อตเซเว่น ก็จะเป็น Thank You ค่ะ หลักๆก็จะเป็น อาร์ แอนด์ บี แล้วก็ K-pop ค่ะ อ๋อ character ของไมเนอร์นะคะ จะเป็นลูกสาวคนเล็กของซาตานที่ค่อนข้างขี้อาย แต่อารมณ์ไบโพล่าค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเกรี้ยวกราดแล้วก็เดี๋ยวใจดีนะคะ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่จังหวะนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ใจดีมาก
อืม
แต่ก็ยังมีความแบบไม่เป็นไรน้องพี่โอเค พี่เข้าใจค่ะมีอะไรเดี๋ยวมีเดี๋ยวพี่รับเองไม่เป็นไรพี่
อืมอืม
the แบกค่ะอะไรอย่างนี้
นั่น
น่ารักค่ะ ไมโล นั่งรถประจำทางค่ะ ได้ซึมซับบรรยากาศดี
อืม
ชอบบรรยากาศแบบคนใช้ชีวิตประจำวัน
อ่า
และอาจจะมีความแบบมีความยุ่งยากในการเดินทางบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรียกว่ารสชาติของชีวิต ซีรีส์ค่ะ เปียโนค่ะ เลค่ะ Snow White ค่ะ <chuckles> นอนปุ๊บเจอ
อ่า
นอนปุ๊บตื่นปุ๊บเจอเจ้าชายอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเยอะ อุ้ยอยากเป็นนางร้ายมากกว่า นางเอกอะเป็นมาเยอะละ
อืม แต่นางร้ายแพ้นะแพ้นางเอกตลอดเลยนะ
อืม แพ้ไม่เป็นไรค่ะ แพ้ไม่เป็นไรสุดท้ายเอาคืนสะใจกว่าค่ะ
อ่าเอามันไว้ก่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าจบไปแล้วกับคุณไมเนอร์นะครับทุกคนบ๊ายบาย
บายบาย